ของใครก็ไม่รู้นะคะ ส่งมาให้ค่ะ จากไหนก็ไม่รู้ค่ะ ระเบิดหรือเปล่า ขออนุญาตแกะนะคะ
เทนมผง
อีเหี้ย
เยี่ยมดูดีนะมีตำรวจหรือเปล่า ไอ้เนี่ยโดนจับกันยกใหม่สองคนกูเข้ามานี่กำลังถางป่านะคะ
ถ่ายแอปถ่ายนี้หน่อยดิไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไหนเป็นที
นี่นะคะ ชื่อถูกนะคะเอกชื่อเรวัตนะคะ ส่งมาที่อยู่ก็ถูกด้วยนะคะ
อ้าวอีเหี้ยพี่ออยหรือเปล่าวะให้พี่ออยจะส่งอะไรให้กู
แต่ แต่ไม่รู้นะคะว่าคืออะไร
หรือของมึงแอม
ของกูอะไร กูยังไม่ได้ซื้อเลยดิ
รองเท้าหรือเปล่า
เอามา
รองเท้าหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า คืออะไร
ว้ายรองเท้า ว้าย ว้ายรองเท้า ถูกไหมเนี่ย ว้าไนกี้แท้ Thank you บาบีนาฮัลโหล
อืม
โอเคจบแล้วแหละ เยี่ยกูก็ดูว่าใครส่งมาโอ้ย
ถูกใจไหม
ขอลองใส่นี้ได้ไหมอะ
ถูกใจไหม
ถูกใจไหน